สวัสดีครับ วันนี้ Mac Property อยู่ที่ตำบลท่าวังตาลอำเภอสารภีจังหวัดเชียงใหม่ วันนี้ผมจะพามารีวิวบ้าน Pool Villa สร้างใหม่สไตล์โมเดิร์นมินิมอลนะครับ ซึ่งบ้านหลังนี้อยู่ใกล้ถนนวงแหวนรอบสอง เวียงกุมกาม บิ๊กซีแม่เหียะเดินทางไปสนามบินเชียงใหม่เพียงแค่ สิบห้านาทีเท่านั้นเองครับ เหมือนเดิมนะครับ ก่อนจะเข้าไปชมภายในตัวบ้านยังไงผมฝากกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่ให้พลาดชมคลิปดีๆจากทางช่อง Mac Property ครับ ตัวบ้านนะครับจะเป็นบ้านนอกโครงการไม่มีค่าส่วนกลาง ส่วนบ้านหลังที่ผมจะพาไปชมหลังนี้นะครับเนื้อที่อยู่ที่ แปดสิบแปด ตารางวา เป็นหลังที่มีลูกค้าจองแล้วนะครับ เฟสใหม่จะมีอยู่ด้วยกันทั้งหมด สาม หลังนะครับกำลังก่อสร้าง แล้วก็เนื้อที่จะอยู่ที่ แปดสิบเอ็ด ตารางวา ถึง หนึ่งร้อยสิบแปด ตารางวา พื้นที่ใช้สอย สามร้อยเก้าสิบ ตารางเมตร สี่ ห้องนอน สาม ห้องน้ำ สอง ที่จอดรถราคา แปดล้านห้าแสน บาท ถึง แปดล้านเก้าแสน บาทนะครับ เดี๋ยวผมจะพาเดินเข้าไปชมข้างในตัวบ้านกันนะครับ ในส่วนของทางเข้าโรงจอดรถนะครับ ก็จะมีทางเข้าด้วยกันสองทาง จะมีประตูเลื่อนบานใหญ่ แล้วก็ประตูบานเล็กตรงนี้ครับ ภายในโรงจอดรถก็จะปูด้วยคอนกรีตสแตมป์นะครับ สามารถจอดรถได้สองคัน ตรงนี้จะเป็น ห้องเก็บของตรงโรงจอดรถนะครับ สามารถเก็บของได้ค่อนข้างเยอะเลยทีเดียว ครับมีไฟตรงโรงจอดรถให้ แล้วก็มีกล้องวงจรปิดให้ครับ ตรงนี้นะครับก็จะเป็นประตูทางเข้าบ้านอีกทางหนึ่งจะเป็นระบบ digital door lock นะครับ แล้วก็เป็นประตูบานสไลด์เป็นบานกระจกครับ ต่อไปจะเป็นโซนสระว่ายน้ำนะครับ จะมีขนาดความกว้างอยู่ที่สามคูณแปดเมตร ลึกอยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดสอง ถึง หนึ่งจุดห้า เมตรนะครับ เราสามารถจัด meeting รับประทานอาหารบริเวณสระว่ายน้ำบริเวณนี้ได้ครับผม ประตูทางเข้าห้องนั่งเล่นก็จะเข้าได้สองทางก็คือตรงนี้และบริเวณตรงนู้นนะครับ เดี๋ยวผมจะพาเดินเข้าไปชมภายในตัวบ้านกันครับ เข้ามาแล้วก็จะพบกับโซนนั่งเล่นนะครับผมหรือว่าโซน living room เชื่อมต่อกับโซนรับประทานอาหารหรือครัวตะวันตกนะครับผมทางโครงการก็จะมี built-in ชั้นวางทีวีแล้วก็ชั้นวางของเป็นโทนมินิมอลเป็นไม้นะครับผม บริเวณนี้ก็จะเป็นห้องเก็บของ มีไฟ แอล อี ดี ให้ครับ และด้านขวามือของผมก็จะเป็น ประตู digital door lock เปิดไปทาง โรงจอดรถได้ครับ เชื่อมต่อกับโซนห้องนั่งเล่นก็จะเป็นโซนรับประทานอาหารนะครับ จะมีครัวตะวันตกให้เคาน์เตอร์ครัวจะเป็น top แกรนิต ลายหินอ่อนนะครับผมจะมี built-in ชั้นวางของ ให้นะครับผมแล้วก็ built-in ตู้เก็บของด้านล่างให้จะมี เตาแก๊ส ไฟฟ้าแล้วก็หูดูดควันให้ครับผม ซิงค์ล้างจานนะครับตรงนี้ก็จะเป็น ชั้นวางของโทนสีขาวนะครับเป็น built-in ชั้นวางของโทนสีขาวแล้วก็โซนด้านหลังตรงนี้จะมีประตูเปิดไปโซนซักล้างครับ บริเวณด้านหลังจะเป็นโซนซักล้างแล้วก็ครัวไทยนะครับผมจะมีเคาน์เตอร์ครัวไทยให้ข้างหลังหลังบ้านนะครับผมแล้วก็จะมีเตาแก๊สให้ครับผม ถัดมาจากโซนรับประทานอาหารก็จะเป็นห้องน้ำนะครับผมเป็นห้องน้ำรับแขกของชั้นล่างนะครับจะมีเคาน์เตอร์อ่างล้างหน้าอ่างล้างหน้าของคอสโต้แล้วก็กระจกเงาบานใหญ่ครับ ข้างในจะเป็นห้องน้ำนะครับผมจะมีฝักบัว rain shower ให้ตรงนี้นะครับผมแล้วก็ บริเวณนี้ก็จะเป็นสุขภัณฑ์ของคอสโต้ครับ ต่อไปผมจะพาไปชมห้องนอนชั้นล่างกันนะครับ ห้องนอนชั้นล่างจะมีขนาดความกว้างอยู่ที่ประมาณ สี่จุดห้า คูณ สี่จุดสอง เมตร จะมี built-in ชั้นวางทีวี built-in ตู้เก็บของชั้นบนให้ครับ แล้วก็ด้านซ้ายมือของผมก็จะมีประตูบานสไลด์เป็นบานกระจกเปิดไปบริเวณหลังบ้านได้ครับ ด้านขวามือของผมก็จะมีประตูบานสไลด์เป็นบานกระจกเปิดไปตรงบริเวณสระว่ายน้ำได้ครับผมมีแอร์ฝังให้สี่ทิศทางครับ แล้วก็ห้องนี้เราสามารถทำเป็นห้องอเนกประสงค์ ห้องดูหนังฟังเพลงห้องทำงานได้ครับผมตามแต่ลูกค้าสะดวกเลยครับ รับชมชั้นล่างเสร็จแล้วเดี๋ยวผมจะพาเดินขึ้นไปชมชั้นสองกันนะครับ ขึ้นมาถึงชั้นสองนะครับ พื้นชั้นสองจะเป็นพื้นลามิเนต ฝ้าเพดานของบริเวณโซนนั่งเล่นก็จะสูงถึงหกเมตรเลยครับผม ชั้นสองจะประกอบไปด้วย สาม ห้องนอน สอง ห้องน้ำ เดี๋ยวผมจะพาเดินไปชมห้องนอน master กันก่อนนะครับ ห้องนอนห้องแรกจะเป็นห้องนอน master นะครับ เดินเข้ามาแล้วก็จะพบกับโซน walk-in closet หรือว่าโซนแต่งตัวนะครับผม ก็จะมี built-in ตู้เสื้อผ้า ขนาดใหญ่ให้เลยตรงนี้นะ ด้านซ้ายมือของผมก็จะเป็น built-in โต๊ะเครื่องแป้งนะครับ มีชั้นวางของข้างบนกระจกเงาขนาดใหญ่ เดินเข้าไปข้างในอีกก็จะมี built-in ตู้เสื้อผ้าอีกเช่นกันขนาดใหญ่นะครับ สามารถเก็บเสื้อผ้าได้หลายตัวเลย เหมาะสำหรับคุณผู้หญิงที่มีเสื้อผ้าเยอะๆนะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็น ห้องน้ำจะมีขนาดความกว้างอยู่ที่ประมาณ สองจุดห้า คูณ สามจุดห้า เมตรนะครับ เข้ามาก็จะมีเคาน์เตอร์อ่างล้างหน้า อ่างล้างหน้าของคอสโต้กระจกเงาขนาดใหญ่ สุขภัณฑ์ของคอสโต้ โซนอาบน้ำก็จะมีก็จะเป็นกระจก temper มีฝักบัว rain shower ให้ แล้วก็ มีอ่างอาบน้ำสำหรับคุณผู้หญิงให้ด้วยครับ เดินออกมาจากโซน walk-in closet แล้วด้านขวามือผมก็จะเป็นโซนห้องนอนนะครับ ก็จะมีขนาดความกว้างอยู่ที่ประมาณ สามจุดห้า คูณ สี่ เมตร เราสามารถวางเตียงได้ทุกไซส์เลยครับ ขนาด สาม ฟุต ห้า ฟุต หก ฟุตนะครับ ด้านขวามือผมก็จะเป็นกระจก ขนาดใหญ่นะครับผมมีวิวสระว่ายน้ำครับ ก็เดินออกมาตรงนี้ด้านซ้ายมือผมก็จะเป็นระเบียงออกไปชมวิวด้านนอกครับ กระจกตรงนี้สามารถสามารถยืนได้นะครับผม ระเบียงตรงนี้ก็สามารถชมวิวด้านหลังบ้านได้ครับ แล้วก็เดินออกไปข้างนอกบ้านตรงนี้ได้ครับ รับชมห้องนอน master เสร็จแล้วเดี๋ยวผมจะพาเดินไปชมห้องนอนห้องที่สองกันต่อนะครับ ห้องนอนห้องที่สองจะมีขนาดความกว้างอยู่ที่ประมาณ สามจุดห้า คูณ สี่ เมตร เราสามารถจัดสรรวางโต๊ะตู้เตียงไว้ในมุมต่างๆได้เลย สามารถวางเตียงขนาด สาม ฟุต ห้า ฟุต หก ฟุตได้ตามใจชอบของคุณลูกค้าเลยครับ แล้วก็บริเวณตรงนี้ก็จะมีระเบียงนะครับ เปิดออกไปบริเวณโซนด้านหลังบ้านได้ ตรงนี้นะครับผม แล้วก็ เข้ามาภายในด้านซ้ายมือของผมก็จะมีระเบียงเหมือนกันนะครับ สามารถชมวิวสระว่ายน้ำได้เช่นกันครับ ก็จะ เดี๋ยวผมจะพาไปชมห้องนอนห้องที่สามต่อนะครับ ห้องนอนห้องที่สามจะมีขนาดความกว้างอยู่ที่ประมาณสี่คูณสี่เมตรครับ เราสามารถจัดสรรวางโต๊ะตู้เตียงไว้ในมุมต่างๆของห้องได้ วางเตียงขนาดห้าฟุตหกฟุตได้ตามใจชอบของคุณลูกค้าเลยนะครับ บริเวณด้านขวามือผมตรงนี้ก็จะเป็น ระเบียงออกไปชมวิวด้านหลังบ้านได้ครับ ห้องนอนห้องที่สองและห้องที่สามก็จะใช้ห้องน้ำรวมร่วมกันคือห้องนี้ครับ จะมีขนาดความกว้างอยู่ที่ประมาณสองคูณสามจุดห้า เมตร จะมีเคาน์เตอร์อ่างล้างหน้า อ่างล้างหน้าของคอตโต้กระจกเงาขนาดใหญ่นะครับ แล้วก็มีสุขภัณฑ์ของคอตโต้ โซนอาบน้ำจะแบ่งเป็นโซนแห้งและโซนเปียก มีกำแพงกั้นให้ครับ ก็มีฝักบัว rain shower ให้ รับชมภายในตัวบ้านเสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวผมจะพาเดินออกมาชมด้านนอกบ้านกันนะครับ รอบๆบ้านทางโครงการก็จะปูสนามหญ้าให้ครับ ระยะระหว่างตัวบ้านถึงกำแพงด้านข้างบ้านจะกว้างถึงสองเมตรนะครับ ด้านซ้ายมือของผมก็จะเป็นห้องเครื่องสำหรับ สระว่ายน้ำครับ บริเวณด้านหลังบ้านจากตัวกำแพงถึง ตัวบ้านนะครับ จะกว้างอยู่ที่ประมาณ สามถึงสี่ เมตร เราสามารถปลูกพืชผักพืชผักสวนครัวด้านหลังบ้านได้ หรือว่า เป็นบริเวณที่ตากผ้าด้านหลังบ้านได้ครับ เดินเข้ามาข้างในก็จะมี ปั๊มปั๊มน้ำกับถังเก็บน้ำให้ครับ จบแล้วนะครับสำหรับการรีวิวบ้าน Pool Villa สร้างใหม่สไตล์โมเดิร์นมินิมอลหลังนี้นะครับถ้าคุณลูกค้าท่านไหนสนใจอยากนัดชมบ้านหลังนี้นะครับก็ติดต่อผมมาได้ตรงที่อยู่ที่ขึ้นด้านล่างตรงนี้ได้เลยนะครับ ยังไงผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนกดให้หมดเลยนะครับผมเพื่อไม่ให้พลาดชมคลิปดีๆจากทางช่อง Mac Property นะครับ สวัสดีครับ